มาเด้อพี่น้องกินข้าวกับแกงหน่อไม้ยำยายนี่มันห่อนหลายยายก็เลยเทใส่จั่งซี้เอา กินแกงหน่อไม้ร้อนๆน้ำยายเด้อจ้า แกงใหม่ๆสดๆหน้าแดงจึ้งครึ่งพี่น้องหน้ายายได้แดงเพราะมันหาแกงหน่อไม้ มันห่อนหลาย กินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อจ้า มื้อหนึ่งเฮ็ดสองอย่างสามอย่างพี่น้องเอ้ย เอาไดดี เอาสี่ ไข่มดแดงเน้นๆพี่น้องจ้า โอ้ยอากาศเบิดบดบดบดมืดมืดอีกแล้วพี่น้อง ไข่มดแดงก็เต็มอยู่พี่น้องมาเด้อมาเด้อ กินข้าวแกงหน่อไม้ร้อนๆน้ำยายโจมเด้อจ้า สดได้แต่น้ำทันทีนี่ แกงยามใดบ่ผิดพลาดแซ่บ โอ้ยขวมผ้าขวมแต่เนาะ กล้องก็จักว่าเป็นเหลือเออ เอ้าบ่เห็นฮอดหน้าคนบัดนี้พี่น้องเอ้ย อืม นั่งเหยียดก้อยเหียนมือมันเมื่อยเนาะพี่น้อง ส่วนสิเฮ็ดกินแล้วแต่ละอย่าง ฮ้อนคักหลายว่าสิอาบน้ำรอบสองฮ้อน เย็นละไป อันนี้ผัก ผักชะอม โอ้ยผักขาผักอีตู แนวแล้วแรงย้ายมาแล้ว กะจีนี่ละ มาแรงอีกคาบหนึ่ง หม้อน้อยๆก็ได้หลายโอ้ยง่วงล้นพี่น้อง ใส่ลังคาปึ่งเลย มือโหลดปัฒนัด มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ <laughs> ช่วงกินแซ่บนี่ไม่แซ่บกับแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ไข่มดแดง เต็มซ้อนเลยพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ ไข่เสย งาบมังหัก ห้างมดแดงลงมานำ เงาใหม่ก็หวานหวานพี่น้อง ฮ้อนคักฮ้อนเนี่ย ข้ามเขาคุยกับพี่น้อง นี่พริกไง เอาหูแดงไปเลย ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ดเอ้ย สั่นตะไคร้ แซ่บอีหลีพี่น้องบ่แกล้งว่า แกล้งกินจ้ะ ยามยายแซ่บยายแซ่บอีหลี เผ็ดปะนี่หูแดงเลย โซ่ได้หน่วยเดียวพี่น้อง เจ้าเมียพี่น้องเผ็ดหลาย โซ่พริกหน่วยนึงเผ็ดขนาดเลย ไข่มดแดงขาวกระจายพี่น้อง ก็มีแหละ